มาเดี๋ยววันนี้เจ๊จะวิเคราะห์นะคะเลขสามตัวรัฐบาลไทยเจ๊ได้วิเคราะห์มาแล้ว เออแต่ว่า เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะ มา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะรัฐบาลไทยเดี๋ยวเจ๊จะวิเคราะห์สามตัวก่อนนะสองตัวยังไม่ได้ให้นะคะ ตอนนี้จะเป็นคิวของสามตัวนะคะเลขสามตัวรัฐบาลไทยใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมรอเลยค่ะและเจ้นุ๊กขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ได้ไหมคะขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วมาเจ๊ผอมลงเจ๊ผอมลงเยอะเลย นะคะ เดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์เลขสามตัวนะ อ่ะใครพร้อมและพิมพ์พร้อมหน่อยเร็วขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยจ้ะขอหนึ่งแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยนะหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเปิดการมองเห็นให้เจ๊หน่อย นะคะ หนึ่งแชร์นะคะ หวยไทย หวยไทยอย่าเพิ่ง เจ้นุ๊กงวดนี้เจ๊ว่ามีศูนย์ว่ะงวดนี้ศูนย์มาอีก นะคะอ่ะทุกคนดูนะ เจ๊คิดว่าศูนย์น่าจะมาอีกนะคะศูนย์น่าจะมาอีกศูนย์เจ็ด ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์อะไรอีกอะศูนย์ห้าหรอศูนย์ห้านี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดไปออกหมดแล้วนะคะ ออกหมดแล้วนะคะทุกศูนย์แล้วก็อ่ะมานะคะแต่เจ๊คิดว่าศูนย์งวดนี้น่าจะมาอีกใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมากดแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยค่ะ นะคะกดแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์เด้อ วิเคราะห์วิเคราะห์วิจัย นะคะรัฐบาลไทย วันที่อะไรนะวันที่หนึ่งเหรอหนึ่ง ลาวทุกคนพักตามเจก่อนก็ได้นะคะหวยลาว หนึ่งนะคะเดี๋ยววิเคราะห์เรามานั่งวิเคราะห์กันใครว่างนะคะใครไม่ว่างไปทำงานก่อนได้นะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ วิเคราะห์ สามตัวนะคะที่เจวิเคราะห์ได้นะในสูตรนะ ที่เจวิเคราะห์ได้แต่เจคิดว่าศูนย์ น่าจะมาอีก ศูนย์น่าจะมาอีกนะอ่ะมาขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่แม่ทุกคน ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ เออนะคะ ที่เจวิเคราะห์ได้ตอนนี้เลยนะ ที่วิเคราะห์ได้จริงๆนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์ว่ารวยๆค่ะ ลิงก์ด้านล่างนะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้ที่เจวิเคราะห์ได้นะคะมี มีหกศูนย์เก้า มี แปดหนึ่งเก้า มีศูนย์หนึ่งเก้า มี เก้าศูนย์แปดแล้วก็มี หกแปดเก้าอันนี้คือที่ที่วิเคราะห์ได้อันนี้คือเลขสามตัวแต่เจ๊คิดว่าศูนย์น่าจะมาอีกนะคะ ทุกคนชอบตัวไหน ทุกคนชอบตัวไหนดีทุกคนชอบตัวไหนคะ หรือว่าเอาห้าตัวเลยทุกคนชอบตัวไหน นะคะ อันนี้คือเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะเจไม่ได้สรุปว่าเจให้ตัวไหนนะอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์ใครจะเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยตอนนี้เจไม่คิดเงินไม่เก็บเงินนะ ไม่มีเก็บเงินทุกคนแม้แต่บาทหนึ่งค่ะไม่เก็บตังค์ไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวไม่มีเก็บเงินนะคะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนไหนใครชอบเลขอะไรมากที่สุดพิมพ์มาในสามตัวห้าหางนี้ใครชอบเลขอะไรมากที่สุดพิมพ์มา พิมพ์มาไหนใครชอบเลขไหนมากที่สุด ใครชอบเลขไหนมากที่สุดพิมพ์มาค่ะหกศูนย์เก้า แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์แปด หกแปดเก้า นะคะแต่ที่เจ๊ตัดออกนะ เจ๊ตัดเก้าหกหนึ่งเจ๊ตัดออก มันออกแล้ว แล้วก็ แปด หนึ่งหก เจ๊ตัดออกนะคะ ตัดก็คือไม่เอานะคะเพราะว่ามันออกแล้ว ตัดออกนะคะอ่ะใครชอบเลขไหนพิมพ์มาเลยนะคะใครชอบเลขไหนพิมพ์มาเลยกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาสรุปรัฐบาลไทยลงเลขให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่ๆทุกคนจ๋ากดเข้าห้องฟรีกลุ่มฟรีแนวทางฟรีเจมไม่เก็บเงินแม้แต่บาทหนึ่งนะคะเหลืออีกสามสิบคนสุดท้ายกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆใครชอบเลขไหนพิมพ์มาเลยค่ะชอบเลขไหนมากที่สุดอุ้ยหลายคนพิมพ์เก้าศูนย์แปดมาเยอะมาก เก้าศูนย์แปดเยอะมากเลยอ่ะเก้าศูนย์แปดเยอะที่สุดนะคะเก้าศูนย์แปดเยอะที่สุด เก้าศูนย์แปดเยอะที่สุดแล้วก็ลองลงมาอะไรดีอ่ะเก้าศูนย์แปดอันนี้คือเจ๊ขอถามความเห็นทุกคนนะเจ๊ยังไม่ได้มาสรุปเลขนะคะ เออนะคะวิเคราะห์นะคะอันนี้เรามาวิเคราะห์กันดูว่าทุกคนชอบเลขไหนอะไรยังไง นะคะหลายคนบอกว่าเจ๊ชอบเก้าศูนย์แปดพิมพ์กันมาเยอะมากไหนและชอบเลขอะไรอีก ชอบเก้าศูนย์แปดแล้วชอบเลขอะไรอีกคะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจ้นุ๊กนะคะ ตอนนี้คนดูอืดคนดูแบบคนดูน้อยลงคนไรแบบ ทุกอย่างคือปิดกั้นไปหมดเลยแล้วก็รองลงมาเลขอะไรดี ตัดเก้าศูนย์หกด้วยก็ดีครับเพราะผมซื้อมาหลายงวดแล้วเอ้ยไม่เอาไม่ตัดเก้าศูนย์หก หกศูนย์เก้าไม่ตัดค่ะเพราะมันยังไม่ออกถ้าเลขที่ตัดคือมันออกแล้วค่ะพี่จะตามไม่ตามเจไม่รู้นะแต่เจยังไม่ตัดค่ะเดี๋ยวเจขอถามความเห็นทุกคนว่าทุกคนชอบเลขไหนอีกศูนย์หนึ่งเก้าหรอ ศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะอันนี้คือตัวที่สองที่ทุกคนพิมพ์มาเยอะที่สุดเก้าศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งเก้าที่ทุกคนชอบมากที่สุดนะคะเออชอบมากที่สุด นะคะ ไม่ตัดอะไรเลขยังไม่ออกยังไม่ตัดนะคะอะไรออกแล้วคือตัดถ้าสมมติเลขไหนออกแล้วคือเจตัดเพราะว่ามันจะตัดสินใจได้ง่ายต่อต่อให้มันมาเจก็ไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันออกไปแล้วนะคะหกศูนย์เก้า แล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีก เก้าศูนย์แปดชอบมากค่ะหกศูนย์เก้าหรอหกศูนย์เก้าก็สวยนะ หกศูนย์เก้าหรือว่าเอาทั้งหมดเลยดียังไงดีอะทุกคน เอายังไงดีแต่เป็นชุดเลขสามตัวนะคะที่เจมานั่งวิเคราะห์ที่แบบ ชอบจริงๆชอบจริงๆเลยนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม หกแปดเก้าหกแปดเก้าเดี๋ยวหกแปดเก้าอ่ะเจเอาไว้สุดท้ายเลย หกศูนย์หนึ่งหรอ ไม่รู้ทุกคนไปกลับหัวเอาเอง ไปกลับหัวเอาเองจ้ะ เอาทั้งหมดไหม อ่ะทุกคนไหนใครลงความเห็นว่าเอาทั้งหมดพิมพ์เลขเก้ามา ใครลงความเห็นว่าเอาทั้งหมดพิมพ์หมายเลขเก้ามา เอาทั้งหมดไหมเพราะว่าเป็นเลขสามตัวไม่มีการตัดเล่น ไม่มีการตัดเล่นนะคะก็คือถ้าเอาทั้งหมดก็คือเอาทั้งหมดเก้ามาเอ้ยทุกคนเอาทั้งหมดเลยเหรอเออแล้วจะนั่งวิเคราะห์ทำไม วันนี้มีศูนย์อีกไหมเอื้อยพี่เอื้อยหนูคิดว่ามีค่ะ เอาทั้งหมดเนาะเพราะว่าเป็นเลขสามตัวเจไม่ได้ตัดเล่นนะ เฮ้ยทุกคนพิมพ์ศูนย์ห้ามาหน่อยดิเจว่าศูนย์ห้างวดนี้มีลุ้นว่ะ ศูนย์ห้างวดนี้มีลุ้นมีลุ้นมาก พิมพ์ศูนย์ห้ามาติดศูนย์ห้าไว้ด้วยนะ เออให้งวดที่แล้วนะคะ ศูนย์ห้าพิมพ์มาไม่เป็นไรคนดูน้อยไม่เป็นไร นะคะดีจะได้ไม่ต้องกดดันมากคนดูน้อยๆก็ดีเหมือนกัน นะคะเอาที่แบบใครที่สะดวกดูเราไม่สะดวกดูเราดีกว่า นะคะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจ้นุ๊กได้เลยนะสรุปเอาทั้งหมดนะคะเจจะได้ ตัวเน้นให้ เจจะได้เน้นให้นะคะ เน้น สามตัวตรงรัฐบาลไทย ดีกว่าเนาะ เออและเดี๋ยวสองตัวเจ๊ยังไม่ได้วิเคราะห์ให้นะ โอเคพิมพ์ศูนย์ห้ามานะคะขออนุญาตตามต่ออีกงวดหนึ่งนะคะถ้าศูนย์เจ๊ว่าศูนย์มาอีก ศูนย์น่าจะโผล่มาอีกนะ อืม